ผมขอเรียนเชิญ
ห้องประชุมสัตบงกฎชั้นหนึ่งศูนย์การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาวิชาชีพครู คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี พลเอกนิรุตเกษริ นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีเปิดและรับฟังการนำเสนอผลการดำเนินงาน โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และการพัฒนาท้องถิ่นโดยมีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเป็นพี่เลี้ยง ประจำปีงบประมาณ 2566 โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.นเรศ ขันธรี คณบดีคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี พร้อมด้วยคณะครูและผู้บริหารโรงเรียน รวมทั้งคณาจารย์ และศึกษานิเทศเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 87 คนกิจกรรมในวันนี้เป็นการนำเสนอผลการดำเนินงาน โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และการพัฒนาท้องถิ่น ซึ่งวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านการอ่านออกเขียนได้ และคิดวิเคราะห์ พัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา ด้วยรูปแบบการเรียนการสอนที่มีนวัตกรรมทางนี้พันธกิจของมหาวิทยาลัยราชภัฏในฐานะการเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น มีวิสัยทัศน์เพื่อการพัฒนาบัณฑิตที่มีอัตลักษณ์ มีคุณภาพ มีสมรรถนะ และเป็นสถาบันหลักที่บูรณาการองค์กรความรู้สู่นวัตกรรมในการพัฒนาท้องถิ่น เพื่อสร้างความมั่นคงให้ประเทศจุดเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในท้องถิ่นที่ประสบผลสำเร็จได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาการดำเนินการที่ใช้โรงเรียนเป็นฐาน School Based Management SBM ถือว่าโรงเรียนเป็นองค์กรที่มีความสำคัญในฐานะเป็นฟันเฟืองของการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติสามารถสร้างความเข้มแข็งให้กับโรงเรียนได้ ก็จะกลายเป็นพลังสำคัญที่จะนำไปสู่การสร้างความเปลี่ยนแปลงในเชิงพัฒนา และเป็นแนวทางสำคัญที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการศึกษาได้อย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืน
นำมาปฏิบัติอยู่ที่โรงเรียนนะครับ สภาพของผู้เรียนที่อยู่ในห้องนะครับ แล้วทีนี้อันที่3ครับ ได้มีการ Open Class นะครับ เพื่อเป็นการ
เขาก็เลยจินตนาการโดยตั้งโต๊ะขึ้นมาแล้วก็ต่อไป2 ครั้ง แต่คนนี้เขามีแนวคิดว่าเขาตั้งแล้วเขาก็จินตนาการเขากระโดดขึ้นไป เพื่อคาดคะเน
ครูจะทำงานหนักมากตอนเตรียมใช่ไหมคะกับการที่เตรียมการประเมินว่าเกิดผลลัพธ์กับ keyword อันหนึ่งก็คือพฤติกรรมผู้เรียนแล้วเห็น